สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Garage จรัญสามสี่นะครับ วันนี้ลูกค้านะครับ Interceptor หกห้าศูนย์ นะครับ มาเปลี่ยนตัวชุดกันสะบัดนะ งานแบรนด์เปกัสซัสนะครับ นี่ให้ดู นี่งานเปกัสซัสนะครับ งานม้าม้าบินนะครับ ตัวนี้นะครับเรามีขายหน้าร้านอยู่นะครับ ขายชุดละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ยังไม่รวมโช้คนะ ยังไม่รวมรวมโช้คนะครับ ใครที่สามารถใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อออนไลน์นะครับ วันนี้ก็ เป็นตัวประกบเข้าไปนะครับ ยึดกับตัวโช้คหน้านะครับ แล้วก็จะมีตัวแกนด้านล่างที่ยึดกับตัวเฟรมนะครับ ระหว่างหม้อน้ำนะครับ เน้นขี่เดินทางเนี่ย Interceptor เนี่ยจำเป็นต้องมีการสะบัดนะครับ เพราะว่าหน้าเขาค่อนข้างเบานะครับ เวลาเราขี่แบบร้อยยี่หรือร้อยสามทิ้งไว้เนี่ย เวลาลงถนนที่ไม่ค่อยเรียบเนียนเนี่ย มันจะมีการส่ายนะครับ โช้คตัวนี้นะครับงานปิรันย่านะครับ ปรับ ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ หน้าร้านขายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม เจอกัน เจอกัน เจอกัน
Let's go.